เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมนะครับ วันนี้ผมก็มาเยือนบ่อลูกรังจานังนะครับเป็น ของ อนันต์โยธากิจนะครับ อันนี้ก็เป็นรถนอกนะครับ มาซื้อลูกรังนะครับ นี่ก็เป็น ร็อกกี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับโอ้ดำก็สีน้ำเงินหมดเลยครับ อันนี้ก็ มี Cat นะครับ 315C นะครับ315ครับ อันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับที่จะนำรถขุดมาบ่อนี้นะครับ จะ งัดนะครับลูกรัง นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับที่เห็นครับภูเขานี่ครับลูกนี้ครับเป็นของ บริษัทอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวผมก็จะมา ถ่ายให้ชมนะครับถ้าแกเข้ามานะครับตอนนี้แกก็รับงานอยู่ถม ในวงเวียนใหญ่นะครับ4เลนนะครับ ถนนสาย418นะครับ นี่ก็เป็นไทยพุทธนะครับรถของไทยพุทธ มาซื้อลูกรังครับลูกค้าประจำนะครับ นี่ก็จะแบกหรือเปล่านะครับเรามาดูกันครับประเดี๋ยวนะครับ
ไม้นี่แข็งต้นสีนี่
ต้นยี อันนี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับย้อนแสงครับเพราะว่าพอดีฝนก็จะตกนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝนเริ่มจะตกหรือเปล่านะครับเห็นมืดๆอยู่ครับถ้าฝนตกครับรถขึ้นไม่ได้นะครับลื่นนะครับ ต้องหยุดตักแน่นอนนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็ฝนเริ่มตกเลยครับ หลังจากดักไปเสร็จนะครับ คันร็อกกี้ครับ เลยต้อง หนีออกลงด้านนอกครับ จะลงข้างล่างครับ ดูครับเสียงฟ้าร้องครับ ไม่ไหวครับ เพราะว่าถ้าฝนตกครับ รถก็จะขึ้นไม่ได้ครับ ลื่นครับ 6 ล้อนะครับ วิ่งไกลๆนะครับ โอ้จะต้องหยุด สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ค่อยดูประเดี๋ยวว่าประเมินถ้า ได้หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ต้องขอ จบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ